สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ อธิบดีกรมราชทัณฑ์แจงแล้ว ภาพทักษิณ ชินวัตร นอนเปลเข็นออกจากโรงพยาบาลตำรวจ เกิดขึ้นช่วงเช้าวันนี้ เป็นไปตามระเบียบรักษา แต่เผยอาการเจ็บไม่ได้ วันที่ 13 ตุลาคม 2566 นายสหการณ์ เพชรนรินทร์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์กล่าวถึงกรณีภาพถ่ายปรากฏในโลกออนไลน์ เคลื่อนย้ายนายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีว่า ทางผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษได้รายงานว่าเมื่อเช้าวันนี้ เวลา 10 โมง ทางแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจเป็นคนนำตัวออกไป ทั้งนี้ในฐานะผู้ต้องขังเด็ดขาด ทางแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจได้นำผู้ป่วยไปทำซีทีสแกนกับ MRI ที่ตึก ภปร. และเสร็จสิ้นในเวลา 11 โมง และเสร็จสิ้นในเวลา 11 นาฬิกาเรียบร้อยแล้ว โดยการนำตัวออกไปนี้เป็นไปตามระเบียบการรักษาผู้ป่วยของแพทย์ ส่วนรายละเอียดของการเจ็บป่วยแพทย์ไม่ได้แจ้ง ซึ่งเป็นไปตามหลักการคุ้มครองสิทธิผู้ป่วยและตามจรรยาบรรณของแพทย์ ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ
หากเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ